แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนเขามาสองรอบแล้ว
เหรอ
ผู้สาวรอบนึงแล้วก็สักพักเนี่ย
สักอันสองอัน
ไข่ดิบ
อืมดีดีครับ
เนี่ยมาม่านี่เนาะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวพ่อดู ขอบคุณครับ เราก็เอาไว้บ้างก็มีเราซื้อมาม่าไปเยอะอย่างเงี้ยเอามาม่ามาเติม
อืม
หรือไข่หมดเอามาเอาสลัดจากเมื่อวานแล้ว เดี๋ยวดูมีอะไรบ้างจะหาที่ไม่มีอันนี้มาเติม
เอามาเติมกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
เขาก็บอกว่าขอคนช่วงอยู่ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวสักพักแกก็มาอีกนะ
เหรอ
ครับ
เจ้าคนที่ตั้งเหรอโอเคเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่นี่นะ
ครับผมครับ
เขามาตั้งตั้งแต่กี่โมงอะเอ๊ะ
กุศลผลบุญ หลายต่อไป
แล้วก็ผู้ชายเมื่อกี้นี่ขี่รถอะไรนะสีดำมาก็บอกว่าเป็นข่าวเหมือนกันนะรู้จักกัน
ดี
เราก็ดีตรงที่ว่าตรงนี้เราก็คือมีคุณลุงรปภคอยช่วยดูแลเวลาฝนตกอะไรคอยเก็บคอยดูแลคอยเรียงของเผื่อของเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็ช่วยเก็บช่วยจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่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  แล้วก็เอามาเติมใหม่เนาะ
ใช่ค่ะหนูอยู่ใกล้ๆหนูก็แวะเวียนมา
โอเค เออค่ะ
จ้ะ
ไม่มีเงินซื้อแค่นี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่
บางทีมันก็มีข้าว
คือแบบมันก็
อ๋อโอ้ยดีจังมียาด้วย
หนูก็ดีใจนะคะ
ใส่
ยังไม่รู้เนาะ
ครับครับ
ชวนพี่ๆน้องๆก่อน
หันหน้ามาหน่อยครับหันหน้ามาหน่อยครับ
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ตำรวจออมทรัพย์ตำรวจ
เจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ ที่อยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ
อยู่ตรงทางทุ่งสร้างใช่ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
อยู่ตรงจวนเอ้ยทางอ๋อ เขาสร้างใหม่อ่ะเหรออ๋อ
ค่ะ
คุณวดีนามสกุลอะไรคะ
เทพมงค่ะ
เทพ โอ้มียาด้วยเหรอ
ก็คนที่เขาเอามาใส่คนก็มาใส่เรื่อยๆนะคะพี่
เดี๋ยวพี่ดูซิ โอ้มียาด้วยอ่ะ
มียาด้วยเมื่อเช้าหนูก็เอายา
เอาไว้คนอื่นบ้างเนาะ
อ๋อค่ะก็เห็นใน Facebook อะค่ะว่าที่อื่นเขาทำกันมีตู้ปันสุข ก็เลยอยากทำบ้างอยากให้ทุกคนแบบว่าได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะบางทีคนเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเร่ร่อนหรือคนอะไรเงี้ยตกงานไม่มีเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะก็มาหยิบไปทานได้เป็นมื้อเป็นมื้อๆไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทำตามกำลังที่เรามี ค่ะ
พอเราอยากจะทำแล้วยังไงทีนี้
พอเราอยากจะทำ
ตู้กับข้าวมาจากไหน
ตู้กับข้าวไปซื้อมาจากร้านวิชัยเฟอร์นิเจอร์ค่ะก็ใกล้ๆโตโยต้าชัวร์เนี้ยค่ะจากราคา2,200พี่เขาก็ลดให้เหลือ1,700ค่ะ
บอกเขาไหมว่าเรา
บอกว่าจะเอาตู้มาทำเป็นตู้ปันน้ำใจค่ะจะมาตั้งอยู่ตรงหน้าโตโยต้าชัวร์ค่ะ
อืม
ก็คือ ก่อนที่จะมาซื้อตู้เนี่ยก็ inbox ไปหาคุณโชคอะค่ะว่าขออนุญาตคุณโชคเอาตู้มาวางที่นี่ได้ไหมค่ะคุณโชคก็รีบแบบรีบรีบรีบโอเคเลยว่าได้ ยินดี ก็เลยไปซื้อตู้ค่ะ
อืม แล้ว
แล้วคุณค่ะแล้วคุณโชคก็ประสานกับทีมงานที่นี่ว่าให้ช่วยดูแลในเรื่องสถานที่สิ่งของค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม แล้ว เป็นยังไงหลังจากเราติดตั้งแต่เรามาตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
มาตั้งเมื่อวานตอนเย็นๆนะคะประมาณ4-5 โมงเย็นเนี่ยค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างเราเข้ามาดูตลอดไหม
ค่ะ ก็ตอนเช้า
กลัวไหมว่ามันจะไม่มีของอะไร
ตอน พอเอาตู้มาลงเราก็เอาของมาลงไว้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะตอนเย็นเวลาเราจะออกจากบ้านไปไหนอะไรเงี้ยเราก็จะแวะมาดูอะไรเงี้ยค่ะก็มีคนเห็นในเพจอะค่ะก็มาเติมของแล้วก็มีคนมารับของตอนเช้าที่ก่อนที่จะเอาของไปที่วัดอะค่ะไปถวายพระก็แวะมาดูตู้ก่อนค่ะก็มีคนมาเติมมีคนมาเอาของเรื่อยๆค่ะ
อา ก็ยังมีของ อืมเมื่อเช้าพี่นั่งดูก็มีมาตลอดเลยมีคนมาให้มากกว่าคนรับรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกดีมีความสุขค่ะที่เห็นทุกคนได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันเล็กๆน้อยๆค่ะ
โอเคค่ะพี่รบกวนแล้วรู้
ค่ะ มาม่า
คะ
ต้มยำกุ้ง <chuckles>
รู้ข่าวได้ไงคะ
ได้ข่าวมาจากทีวีแหละค่ะ
อืม
พอทีวีเห็นกรุงเทพเขามีก็เลยถามแฟนแฟนบอกขอนแก่นก็มีอยู่หน้าโตโยต้าชัวร์ว่างั้น
อา
ก็เลยมาเลยก่อน
ทำไมรู้สึกว่าอยากแบ่งปัน
ก็เราพอมีเราก็แบ่งปันอะเนาะ
อืม
เป็นความสุขชนิดหนึ่งทำบุญแล้วก็ต้องทำทานด้วยค่ะ
อืม แล้วรู้สึกไหมว่าถ้าเกิดว่าเอามาไว้เยอะแล้วคนแบบมาเอาไปหาประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคิดไหม
อืมไม่หรอกค่ะช่วงนี้ไม่มีหรอกคิดว่านะ ส่วนมากคนไม่มีกินเยอะ
อืม
มันก็ยังดีกว่าให้เขาไปลักขโมยอะเนาะ ช่วยกันด้านนี้ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ลักษณะว่าคนไม่มีงานทำเยอะ อนาคต น่าจะมีโจรขโมยเยอะเล่นเราเอามาอย่างงี้ดีกว่าป้องกันเนาะ
อย่างน้อยมีของกินเนาะ
อา คนไปขโมยเขาก็หาของกินกันนั่นแหละอืม
ค่ะ ถ้าเขาไม่เดือดร้อนก็เขาก็อาจจะไม่ขโมยเนาะ
ค่ะ เราพอมีเราก็แบ่งปันกันไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่
โอเคค่ะ
ซอยรปช
ค่ะ
ที่เรียกเข้าบ้าน
อา
พ่ออายุ65 ปีแล้ว
อืม
ก็เลยเห็นตู้บริจาคก็เลยประทับใจ เหลียวมากพ่อก็เลยบอกว่าผู้ใดน้อมาเป็นเจ้าภาพขอให้เพิ่นอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอยู่ตลอดไปทำดีครับ ทุกๆคน ขอให้ชีวิตผู้เฮ็ดน้ำร่องเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เฮ็ดต่อไปสืบให้ลูกให้หลานเขาได้เป็นเยี่ยงอย่างครับผม
วันนี้มาเอาอะไรไปบ้างคะ
โอ้ นม3 อัน ขนม2 อันมาม่าหนึ่ง
อืม
ผู้เฝ้าตู้เพิ่นบอกว่าลุงทำไมเอา น้อยจังทำไมไม่เอาเยอะๆลุงก็เลยบอกว่าให้คนอื่นเขาเอาบ้าง
เออ เออ
ครับผม
แบ่งปันกันเนาะ
แบ่งปันกัน เป็นความคิดที่ดีที่สุด ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะลุงชื่ออะไร?